สวัสดีครับ FC Fanpage Captain MUAL20 ครับขณะนี้สายการบินไทยเวอร์ชวลของเรากำลังแท็กซี่จากสนามบิน Juneau นะครับ เพื่อจะเดินทางไปยังสนามบิน Anchorage ประเทศสหรัฐอเมริกา ใช้เวลาบิน 1 ชั่วโมงครึ่งครับ มารับชมการ take off กันสวยๆ สวยหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมว่าสวยแล้วกัน <laughs> คนอื่นว่าสวยหรือเปล่าเราไม่ทราบนะครับ แต่กัปตันมวลว่าสวย Cabin crew prepare for take off. Clear for take off runway 08 Thai Virtual 2027. เตรียมตัวออกเดินทางได้ ไปกันเลย มีรถมาวิ่งบนรันเวย์ด้วยครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ เครื่องเราขึ้นไปแล้วโหดูสิ บีบหัวใจน่าดูเลยเหมือนกันนะเนี่ย มันจะชนภูเขาว่าขึ้นแล้วต้องเลี้ยวขวาเลยนะ เห็นไหมครับ สนามบินสุดโหดเลยเนี่ย จริงๆแล้ว เลี้ยวขวามุ่งหน้าไปยังสนามบิน Anchorage ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ อากาศจะขมุกขมัวนิดหน่อยนะ แต่พอพ้นระดับเมฆไปแล้วก็จะสวยงามนะครับ สนามบิน Juneau ที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ อยู่ทางด้านขวา มวล landing ที่สนามบิน Anchorage ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ด้วยเครื่อง Boeing 737-800 ของสายการบิน Thai Virtual Pilots เป็น leg ที่ 42 ที่เรากำลังบินรอบโลกกันนะ leg สุดท้ายคือ leg ที่ 52 บินจากเวียดนามมาลงที่ดอนเมืองครับ มาดูการ landing กันก่อนดีกว่าว่าจะนุ่มนวลชวนฝันไหมหรือจะนุ่มนวลชวนไปโรงพยาบาล มีแต่หิมะเห็นไหมเนี่ย โอ้ดูครับท่านผู้ชม มีผู้โดยสารร้องบ้างไหมไม่มีใครร้องเลย สายการบินไทย Virtual Pilot ของเราได้นำท่านผู้โดยสาร มายังท่าอากาศยาน Anchorage เป็นที่เรียบร้อยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชม แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอได้รับความขอบคุณจาก Captain MUAL2027 สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ